โอ้ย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 เท่โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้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 ยอบปกกำน้ำสไตล์โย่ไอพี่อยากเติม Robux ก็เปล่าอะไรวะลาวาเอ้ยบทอะไรไม่ฟังโว้ย ร้าน LAWA BUX ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการ gift game pass สูงถึง rate เจ็ด ไม่ว่าจะเป็น King สังกะสีชินโดไลฟ์ All Star Anime Adventure Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ โอเคใหม่ครับพี่เกมใหม่ขอต้อนรับเข้าสู่ SkibiVerse นะฮะ ก็น่าจะเป็นพวกแบบหัวกล้องกับโถส้วมต่อสู้กันนะฮะ ซึ่งเป็นเกมใหม่นะครับนะเพิ่งเปิดได้สุดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมว่าในอนาคตเกมนี้ก็น่าจะค่อนข้างที่จะดังนะ เพราะว่าเกมมันฟรีนะฮะ แล้ว game pass เนี่ยผมจะจัดให้หมดเลย ไปเริ่มที่ Cameraman เนี่ย เดี๋ยวดูอ่านดูก่อน มันจะ work สักแค่ไหนกันเชียว สาม Exclusive Suit นะฮะ Sturdy Emote โอเค แล้วก็เวลาพิมพ์แชทเราจะเท่ขึ้น โอเค โอเค แล้ว Gameplay Plus เนี่ย คืออะไร โอ้ย Unlock all Character Remove Titan โอ้ย Free Waterman Build Tool โอ้โห คนกดไลค์สี่สิบ คน dislike ยี่สิบว่ะ มันดีหรือมันไม่ดีวะเนี่ย เราซื้อของไป ไอ้สุดท้ายนี่ผมไม่อยากซื้อเลยว่ะท่านผู้ชม รู้สึกนี่จะเปลือง Robux ธรรมดานะฮะ emote นี้จัดไปเลย emote เดี๋ยวท้ายๆคลิปจะเป็นการสอนทำแต่ละตัวนะครับ ไป ไปโชว์ของหน่อย เออ เราปลดล็อกทั้งหมดแล้วนี่ อุ้ยหน้าเข้าเกมนี่ก็เท่นะ แต่ไปเล่นไปบิกรีนเดอะไกด์เดี๋ยวมันมีคำถามเราจะเป็นฮีโร่หรือเป็นคนไม่เดผมจะเป็นฮีโร่ไงล่ะไอพี่ เอาเฮ้ย เดี๋ยว T-pose นี่ what the hell พี่โอเคเคเดินได้ละ และแน่นอนนะฮะถ้าที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะฮะใน ไอ ดี ไก่ผมนะฮะ เกมค่อนข้างที่จะ bug โคตรจะเยอะเลยนะฮะ พูดแบบพูดจากใจจริงนะเกม bug เยอะโคตรโคตรอ่ะเอากดตรงคอมนี้เปลี่ยนทีมนะเราจะเปลี่ยนไปเล่นเอ่อ Toilet แล้วผมต้อง unlock อ่ะทำไมผมต้องผมต้อง unlock โอ้โหเกม หรือว่าผมต้องไปเล่นใน private server วะ อันนี้มี tutorial ด้วยวะท่านผู้ชมเห็นไหม flush ten toilet โอเคได้ได้ได้มันน่ายาก แล้วทำไมมีหกทับสิบเนี่ยหมายความว่าไงวะ ผมไม่เคยกดใน ไอ ดี นี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นภารกิจทั้งหมดนะ คือภารกิจทั้งหมดนี้เราจะได้เป็นตัวละครนะครับ โอ้ยพ่อใหญ่เต้นโชว์เลยมีทุก emote อะ นี่มีทางกระนำสไตล์ แล้ว Skibidi Toilet อะ เอ้า มันมีแต่ทีวง ที วี Man ข้อเสียของเกมเปิดใหม่แบบนี้นะฮะ bug ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แล้วก็ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะ พูดว่าไง อ่า ไม่ไม่ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลยเวลาปล่อยเกมออกมานะ bug กระจุยกระจาย ping แบบแตกอะหัวแตกอะเล่นทีหัวแตกอะท่านผู้ชม เอา เอ้ย ทุกคนดูผมได้ยินเสียงกดใช่ไหม โอ้โห สุดยอดจริงๆเกม โอ้โห เกมระดับโลกที่ปล่อยเกมมายังไงให้ bug เต็มเลยเนี่ย นาทีนี้ได้กดได้เว้ยเกมเข้มหมา ต่อยเลยต่อยนี่กดเลย นี่ไง ใน map นี้มีละท่านผู้ชม มีพวก Skibidi Toilet เต็มเลย ต่อยเลยต่อยต่อยต่อยอ้าวล้มอ้าวเฮ้ย แล้ว quest เราดูต่อไม่ได้แล้วเหรอ นี่ไง มันต้องฆ่า มันต้องกดแค่หนึ่งชักโครกดิทำไมใน quest ที่เริ่มต้นมันบอกว่ากดสิบชักโครกเลยวะท่านผู้ชม โอ้ย Skibidi Toilet หายไปไหน เอ้าเฮ้ยจะบอก เอาเกมอัปเดตแน่นอนเลยหายไปทั้งเซิร์ฟเวอร์อย่างงี้ quest fix เรียบร้อยแล้วสาม quest ใหม่ แล้วก็หนึ่ง Skibidi coin จะได้ทุกๆนาที Leaderboard next to spa room Leaderboard เอาไปทำอะไรอ่ะ เออคนที่ได้ฆ่าได้เยอะที่สุดเหรอโอเค โอเค โอเค เจ๋งแจ๋วเลยอย่างงี้เอ้ย ได้ว่ะท่านผู้ชม เอาว่ะ private server comeback ว่ะท่านผู้ชมเอ้ย อะไรอ่ะ พวกนายรังแกเหรออ๋อโอเค โอเค พวกนายทำตามหน้าที่ ดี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 เคโม โอ้ย ตกใจหมดเลยพี่ เอาโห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 กดเลย อุ้ยโอ้โห quest โคตรเยอะเลย Easter egg หนึ่ง S สอง tutorial อ่ะ complete ไปแล้ว โอ้เจ๋ง เราจะเริ่มทำ quest ไหนดี อ้าวกดไม่ได้ อ้าวค้าง อ้าว โอเกมอัปเดตอีกแล้วพี่ โอเค เกมดีนะ มี quest ให้ทำ ซึ่งไอ้พวกนี้เราต้องไป unlock ทีหลังกันนะ อย่างแรกเลยผมก็ต้อง unlock ที่แบบตัวที่แบบเอ่อเคลื่อนที่ได้ไวๆนะ อย่างเช่น เอ่อ helicopter helicopter speaker helicopter โอเค start อ่ะนี่ไง quest ขึ้นละ เจ๋งไฟ speaker heli เฮ้ยก็เต็มเลยก็เต็มเลยก็เต็มเลยพี่ก็เต็มเลยนี่จัดหน่อยดิกด cannon ยิงเลย อืม ตายไหม อืม ตาย เอ้ย ไม่ตายเหรอ นี่ไงตายไหมเรียบร้อย เออสิ่งที่เราต้องหาเลยก็คือ heli อะนะ คือท่านผู้ชมมองหาตึกที่สูงที่สุดนะฮะ ตอนนี้ ท่านผู้ชมเห็นตึกที่สูงที่สุดไหม อืม มันต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอเคท่านผู้ชม ผมจะพยายามให้ได้นะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น แปลงร่างเป็นนี้ดิ รอได้ละ โดด spacebar ค้างรออีกโอเค ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะฮะโดด spacebar ค้างโอเคค่อยๆค่อยๆขึ้น เอ๊ะมันมีตึกไหนที่แบบสูงกว่านี้อีกไหมวะ ปึ๊บ โอเค โอเคเราขึ้นมาตึกนี้ได้ละ โอเคโดด แล้วเราต้องขึ้นไปตึกตรงเนี้ยตึกเนี้ยมันขึ้นยังไงให้ได้วะผมรู้ละ อืม โอเคตรงนี้ผมขึ้นได้ละ มันจะขึ้นยังไงวะ อึ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็บินมาตรงนี้ใช่ไหมพี่ชายเอาบินไปไม่ได้ ขึ้นไปอะไรไงทีนี้มันต้องค่อยๆขึ้นไปข้างบนนะฮะ ขึ้นยังไงอ่ะ อืม spam spam W เฮ้ยเดี๋ยว spam W ทำหมีแล้วเด้อค่อยๆขึ้นเนี่ยนะ ท่านผู้ชมผมค่อยๆ spam W นะฮะ ไม่ต้องห้ามกด W ค้างนะแบบค่อยๆค่อยๆกดสแปมอ่ะมันก็จะเอาหน้าไถแล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นนะท่านผู้ชม คือผมแนะนำเนี่ยเอ่อให้เราไปหาเอ่อไอ้ Titan Speaker เออให้ไปหาตัวนั้นก่อนนะฮะโอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้เนาะพี่เรียบร้อยภารกิจแรก Speaker helicopter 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 ปั๊บได้เรียบร้อยชิ้นต่อไปก็เป็นเอ่อใบพัดนะฮะ ถ้าเป็นใบพัดเนี่ยเราสามารถว่าไปตรง hub ได้เลยนะครับขอแปลงร่างที่แบบไปไวๆนะครับท่านผู้ชมเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ตรงนี้นะแล้วเราก็ เลี้ยวไปซ้ายตรงไปเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงไปเลย ซ้ายอีกซ้ายอีก โอเคถึงละเรียบร้อย แปลงร่างอ่าฮ่า และเราก็ได้ speaker helicopter yes sir ปลดล็อกแล้วทำ quest ต่อไปเดี๋ยว Easter egg เดี๋ยวเราค่อยๆทำค่อยๆทำทีละอันให้ speaker titan นะฮะที่เราต้องทำตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะฮะ อย่างแรกเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนอ่าหา Scientist Camera Man ให้สังเกตสะพานนี้ดีๆนะฮะ คือเราจะเกิดตรงตึกนี้นะฮะเราลงมาเราใช่ไหมท่านผู้ชมออกมา เลี้ยวออกมาตรงนี้ เราจะลงมาตรงนี้ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ชมจะวาร์ปมาตรงกลางนี้ก็ได้แล้วก็ตามผมมานะครับ เลี้ยวซ้าย อย่างแรกเลยหาวินักวิทยาศาสตร์นะฮะ พอถึงสะพานนี้ลงไปนะครับ ปั๊บแล้วก็มาจอดตรงซอกตรงนี้นะฮะ โอเคแปลงร่างเป็นเด็กน้อยเราเข้าไปซากตึกที่ผมบอกนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมตรงไปเลยนะครับไม่ต้องหันหน้าไปไหนนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่เราจะเจอแล้ว scientist แล้วมันบอกว่าให้หาคอมันนะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวบินนะครับผมขอย่นเวลาในการเอ่อตามผมมานะครับ ปั๊บแล้วก็เลี้ยวซ้าย สังเกตง่ายครับก็คือนี่มันจะมีเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไป เข้าไปในมุมแล้วก็แปลงร่างเป็นนี้ ไม่ต้องทำสูตรแบบผมหรอกเดินเข้ามาดีๆก็จบละ โอเค ปั๊บอ่าเข้าไป อืมนี่เราก็จะเจอคอมาละ เก็บมาอ่าได้แล้วแล้วแล้วก็ส่วนต่อไปนะหาหัวนะครับเราก็ไม่ต้องเดินไกลนะท่านผู้ชมกดรูปบ้านแล้วก็มาอันสุดท้ายนะครับแล้วก็วาร์ปไปนะฮะและให้ท่านผู้ชมตรงไปสุดทางเลยนะฮะสุดทางนู่นเลยนะ อืมสุดทางเลย ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการย่นระยะเวลาในการเดินทางนะผม ปั๊บพอมาถึงสุดทางเนี่ยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมย่อเป็นตัวเล็กหรือท่านผู้ชมเป็นตัวเล็กแล้วเนี่ย ให้เข้าไปในซอก ซอกหลืบนี่นะฮะ ก็เลี้ยวขวา ปั๊บนี่เราเจอหัวมาแล้ว อ่ะของง่ายๆ easy นะฮะ ภารกิจต่อไปนะมันบอกว่าให้ไปตามหา cannon นะฮะก็คือปืนมันนั่นแหละให้ท่านผู้ชม warp ไปจุดเดิมนะฮะ ตรงนี้ผมขอไม่แปลงร่างนะจะได้สอนท่านผู้ชมไปด้วยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาอีกแล้วให้ท่านผู้ชมตรงไปเลยนะฮะ เดินตามผมไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าตรงนี้ ตรงนี้ผมแนะนำเนี่ยให้ขึ้นไปสูงๆนิดนึงนะไม่งั้นเรากระโดดข้ามไม่ได้นะเราจำเป็นต้องกระโดดข้ามไอ้ตรงนี้นะครับ ปั๊บอ่ากระโดดข้ามมาแล้วก็ระวังอย่าให้ตกนะตรงนี้อย่าให้ตกนะครับ พอเราข้ามมาแล้วเนี่ยเราก็แปลงร่างเป็นไอตัวอะไรก็ได้ให้ที่แบบไวๆหน่อยนะครับตามผมมาเลยนะฮะ เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้าย ขึ้นมาปุ๊บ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 มาจอดอยู่ข้างบนนี้นะฮะใครทำตามแล้วเอ่อเป็นไอ้ cameraman ธรรมดานี่อยู่นะก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็กระโดดลงมาตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เข้าไปในนี้เลี้ยวขวา ลงมาอ่าเราจะเจอ cannon มาแล้วนะครับปั๊บ เรียบร้อยนะฮะโอ้ กดห้าสิบ toilet พระเจ้าไปไปลานกว้างเลยฮะไปต่อสู้ให้ครบห้าสิบตัวนะฮะ
เออ
เฮ้ยจะครบแล้วเหลืออีกสองตัวโอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันจะยิงตัวพี่ปะเนี่ยอย่ายิง มอนยิงเกิดยากๆอยู่ ตัวเดียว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 โอ้ยนั่นวิ่งไปต่อยแล้วไม่ทันไม่น่าทัน ไม่ทันอยู่ทันอยู่มันอาจจะไม่รู้ปุ่มกด เอ้ย เฮ้ยได้ครบแล้วโอ้ได้แล้วเว้ย
แอคได้แล้ว
เฮ้ย แปลงร่างเลยว้าว
อุ้ย
Wow.
นี่ไล่ยิงไล่ยิงคนทั้ง
มันต้อง
map เลยโอ้ยทีโพสทำไม อืมตายไป
ได้ แย่ น้ำตาไหลเลย
อืมตายไป อืมความรู้สึกสำหรับแย่งอืมยิงพวกเดียวกันเลย อืมเกกะ ไอหัวลำโพงอืม ฉันนี่แหละที่จะทำร้ายโอ้ยกว่าจะทำเสร็จท่านผู้ชมมันแบบมันนานแล้วก็บั๊กแล้วก็นู่นนั่นนี่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะไอ้โจชิโซบโจที่อ่ะก็อันนี้เป็นคำแนะนำจากผมนิดหน่อยนะครับเวลาฆ่า Skibidi Toilet หรือว่าจะกดชักโครกเนี่ยปุ่มอักษร E หรือที่มีกด E เนี่ยไม่งั้น quest มันจะไม่ขึ้นนะฮะถ้าเป็นไปได้ตอนที่เราต่อยหรือกำลังฆ่า Skibidi Toilet เนี่ยให้กด E รัวๆนะฮะกด spam E รัวๆเลยนะครับท่านผู้ชม Kill Skibidi Toilet อ่ะลองทำ quest นี้ดูอันนี้ Find Lost Speaker Man ไอตัวนี้ผมพอจะรู้อยู่นะครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะฮะโอเคตามผมมาเลย เฮ้ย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  นะเดินไม่ถึงสุดซอยนะเราจะไปโกดังสีเหลืองนะครับตรงนี้ สวัสดีครับพี่ Lost Speaker Man นี่คุยเลยฉันจะหาเพื่อนของนายลองคุยกับมันอีกทีได้ไหม อ้าวเรียบร้อย <laughs> unlock แล้ว คุย quest มันต้องไปหาใครอ่ะแต่ในนี้มันบอกว่า unlock แล้วอ่ะใช่ไหม อ่ะจริงด้วยมัน unlock มัน unlock แล้วแต่ quest ยังไม่เสร็จไอ้ quest unlock ให้แล้วมันบอกว่าอยู่แถว junkyard อ่ะ แล้ว junkyard อยู่ไหนวะ ตามผมมาเลยนะท่านผู้ชม บินตามมาค่อยๆมาอันนี้ไงเจอละ ป๊าบมันจะเป็นลานโล่งๆอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คือมาสุดขอบ map นี่แหละท่านผู้ชมเออมาสุดขอบ map พอเจอลานตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บมองมาตรงนี้ป๊าบนี่เขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะ Lost Speaker Man ชะ กระโดดลงไปแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า โอเค โอ้ย kill Skibidi Toilet สิบตัว <laughs> มา
โดย
เฮ้ยได้แล้ว ได้ตัวใหม่แล้วว้าว Speakerman เฮ้ยอันนี้อันนี้
ไป
quest นี้ได้ไอ้ quest นี้ได้นี่ quest นี้ได้ นี่เลยทำตามผมเลยท่านผู้ชมนี่แปลงร่างเป็นตัวบินได้หรือตัวอะไรก็ได้ที่มันโดดสูงๆนะฮะ มันจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับแล้วเราโดดมาตรงนี้โดดสูงๆบินปั๊บนี่เจอละก็นึกว่าอยู่ไหนครับพี่ อ่ะเรียบร้อย เสร็จแล้ว โอ้ย <laughs> quest แรกที่เสร็จ หา ที วี Man โอเค quest นี้น่าจะได้อยู่นะฮะให้ท่านผู้ชมตามผมมาเลยนะแปลงร่างเป็นเอ่อตัวอะไรก็ได้บินมา แล้วก็เราจะจุดเริ่มต้นเราจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่อืมเลี้ยวอ่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงสุดทางเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะมาจอดอยู่ตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บปั๊บอ่ะ แล้วก็เลี้ยวขวา นี่เจอละ ที วี Man ฮ่าเสร็จแล้วเรา quest ที วี Woman เลย พอเราทำ ที วี Man เสร็จแล้วเนี่ย เรารับ ที วี Woman เลยต่อเลยนะครับ รับ quest ที วี Woman เลี้ยวขวามาปุ๊บท่านผู้ชมแปลงร่างก็ได้แปลงร่างเป็นตัวที่วิ่งไวๆหน่อย จุดสังเกตง่ายนะมันจะอยู่ตรง helicopter ตรงนี้นะฮะ นี่ โดดลงมา เข้าไม่ได้วะ ตะแคงตะแคงเข้าเอาอืมเข้ามาซอกนี่เราก็จะเจอ ที วี Woman ตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็คุยกับ ที วี Woman สวัสดีครับสุดสวย เรียบร้อย quest เสร็จแล้ว คือ quest เสร็จเนี่ยเราก็ปลดล็อกที่ผมทำได้เมื่อกี้ก็จะเป็นอ่า ที วี Man นะฮะ stun ได้ต่อยได้นะครับ แล้วก็ ที วี Woman นะฮะนี่ต่อยได้อย่างเดียวนะฮะโอเคมาในขั้นตอนของ Easter Egg อันแรกเป็น Easter Egg เกี่ยวกับอะไร หาหมีใช่ไหม แน่นอนผมไปดูคลิปมาแล้วเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้หาเองหรอกผมไปดูคลิปมานะให้ท่านผู้ชมว่าไปที่บ้านนะฮะนี่ home อันแรกเลยนะ แล้วให้ท่านผู้ชมแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้ที่มันโดดสูงๆนะครับ เดินออกมาก่อนนะฮะไม่งั้นแปลงร่างไม่ได้ พอแปลงร่างเป็นตัวนี้เสร็จโดดขึ้นมาครับโดดขึ้นมา อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ teddy bear แล้วก็เป็น นี่นะฮะ และอย่าลืมนะฮะรับ quest ก่อนไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวกดไม่ได้เออปั๊บเรียบร้อย เสร็จแล้ว quest teddy bear โอเคใน Easter egg สองให้หาอะไรครับพี่หาค้อนไปหาตัวที่บินได้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็ตัวนี้นะครับผมแต่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับสองตัวไหนก็ได้นะฮะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะทำตามผมเลยนะท่านผู้ชม โดดขึ้นมาบิน วางก่อน โดดขึ้นมาบิน แล้วก็มาอยู่บนตึกนี้ วางตัว เอ้ย โดดขึ้นมาบิน มันจะอยู่ตึกนี้นะที่เป็นเป็นเหมือนบันไดนี้นะครับปั๊บ โดด โอเค วางตัวก่อนก็ได้นะค่อยกระโดดขึ้นมานะครับ นี่แล้วก็แปลงร่างเป็น cameraman อ่านี่ค้อนจะอยู่ตรงนี้นะฮะอ่า โอเคเรียบร้อยนะฮะได้ละครสำหรับ quest สุดท้ายนะครับท่านผู้ชม quest สุดท้ายมันจะอยู่ตรงที่ hub เลยนะครับแล้วก็เดินตามผมมาเลยนะครับนี่เราจะมาอยู่หน้าตึกตรงนี้นะฮะเลี้ยวขวาปั๊บเลี้ยวซ้าย นะฮะ จำสะพานนี้ไว้ให้ดีนะฮะ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมแนะนำให้ตรงนี้แปลงร่างเป็นตัวเล็กเลยก็ได้นะครับ ครับ เราจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม อ่า แล้วก็เข้าไปในตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมงงทางนะผมแนะนำมันจะมีเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเออมันจะมีทางเป็นอย่างนี้ก็คือเนี่ยใกล้ตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้เลยนะฮะ แบบบางคนอาจจะแบบโอ้ยพี่งงว่ะเฮ้ย อ่าเข้ามาปุ๊บมองให้รอบห้องนี่นะฮะเราเจอหมาแล้วหมาหน้าตาเป็นไงวะขอดูหน่อยดิ นายหน้านายหนีไปทำไมอ่ะงง ปั๊บ เรียบร้อย quest เสร็จหมดแล้วนะครับ ได้มาห้าร้อยโอ้โหเยอะมะเยอะนะโอเค quest ใหม่ตอนนี้ก็มีแล้วนะครับเป็น Large ที วี Man นะฮะ quest เขาให้ทำอะไรบ้างเนี่ย Find Large ที วี Man โอเคท่านผู้ชมเราจะเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะฮะจุดสนามหญ้า และเราก็บินตามผมมาเลยนะมันผมอาจจะบินสูงหน่อยนะเพราะว่าผมจะได้เห็นมันชัดๆนะฮะ และเรามาอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงที่มันเป็นอ่าที่กว้างๆนะฮะตรงที่กว้างๆตรงนี้นะจำไว้ให้ดีนะฮะ แล้วก็ ตรงมาตรงนี้นะฮะเพื่อที่แบบจะเป็นแลนด์มาร์คดีๆนะฮะ นี่เห็นไหมมันจะมี helicopter ตรงนี้อยู่ เราก็หันหลังมานะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เจอละนะครับนี่ มันจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ helicopter นะฮะโอ้ยหาตัวยากแท้ไอ้ เรียบร้อยเสร็จแล้วภารกิจที่สองหา Crazy Scientist แต่แนะนำก็ไปเริ่มที่จุด hub เหมือนเดิมนะฮะสนามหญ้าแปลงร่างเป็นนี่เลย ปั๊บตามผมมาเลยนะครับซ้ายก็คือแล้วก็เลี้ยวลงมาสะพานนะครับ มันจะอยู่ตรงที่นักวิทยาศาสตร์ของ Speakerman นั่นแหละนะครับถ้าให้ผมพูด อ่ะเจอละ ปั๊บเรียบร้อยภารกิจต่อไปให้หา backpack มันนะฮะให้ท่านผู้ชมไปกดที่ warp แล้วก็มาตรงสุดท้ายนี่นะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวบินสักตัวนะครับ อ่าบินตามผมมาเลยนะครับ ข้ามมามันจะอยู่แถวกองเอ่อเหมือนขยะเรียกขยะได้หรือเปล่าไม่ทราบเนี่ย แล้วก็บินข้ามกองขยะนี่มานะครับ แล้วก็มาจอดอยู่ตรงบนนี้นะฮะปั๊บลงไปนี่เราเจอละ backpack ฮะ เรียบร้อย สุดท้ายนะให้หาสิบ scrap นะฮะเศษเหล็กนั่นเองนะครับก็เศษเหล็กจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะให้ท่านผู้ชมแปลงร่างเป็นตัวบินอีกรอบนึงแล้วก็ไปตรงที่เอ่อนี่นะครับตรงไปเลย เราจะไปจอดอยู่บนตรงนู้นแล้วก็เศษเหล็กจะอยู่ข้างในตัวอาคารนี้นะครับ ปึ๊บโอเคแปลงร่างเป็นตัวเล็กไปหา เข้าไป นี่ <laughs> เศษเหล็กก็กองอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยใช้เวลาเก็บนานจังพี่หาแค่สิบอันนะฮะ ยื้อหรอยื้อหรอ สองเดี๋ยวผมลองเข้าเกมออกใหม่ดูนะครับว่า มันจะเกิดหรือเปล่านะครับผมออกเข้าเกมใหม่มันเหมือนแบบมันปั๊มเลยอะ อ้าวจริงด้วยออกเกมเข้าใหม่ทำได้โอเค อย่างนี้ก็ชิลผมไม่รู้หรอกว่าชิ้นส่วนของอันอื่นมันอยู่ยังไงแต่ว่าผมมาปั๊มเก็บอย่างนี้น่าจะง่ายกว่านะครับเข้าออกเข้าออกเซิร์ฟอะไรเงี้ยแล้วก็ห้า ออกเกม ชิ้นส่วนสุดท้ายปั๊บ ครบ Fix the computer ซ่อมคอมเหรอพี่พี่ชายเห็นผมเป็นไรเนี่ยพี่ชายเห็นผมเป็นช่างคอมหรือยังไงครับ ตามผมมาเลยนะ อืมสุดตรงนี้มุมนี้เลยนะฮะ เลี้ยวขวา นี่มุมนี้นะฮะ เอ่อสิ่งที่มันจะให้เราทำก็คือเอียงวะซ่อมคอมนี่ต้องซ่อมคอมยังไงอ่ะอย่าบอกนะไปหาสายไฟอะไรเงี้ย อะไรเนี่ยหาโค้ดที่ซ่อนไว้ทั้งหมดเหรอ มีเวลาจำกัดด้วยวะท่านผู้ชมดูดิเอาโค้ดพวกนี้มีซ่อนด้วย อ่ะละเจาะจงนะท่านผู้ชม C O H U W I C O H U W I Enter ฮ่าเอาเอาได้โอ้ง่ายขนาดนี้ก็ไม่บอกหลายๆคนอาจจะไม่ผ่านไอ้ quest ตรงนี้นะท่านผู้ชมคือเราแค่เห็นโค้ดที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยผมก็พยายามจดจำนะมันจะเป็นแบบเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะมันจะมีโค้ดที่แบบนี่ Y R I X นี่ประมาณนี้นะฮะเอาใหม่ S อ่าเอาใหม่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 มันค่อนข้างที่ยากนิดนึงคือใครตาไวแล้วจำแม่นๆนี่คือน่าจะเก่งนะฮะ P O N Z G P O N Z G X อ่าพอได้แล้วมันจะเป็นเสียงแบบบรุบรุบรุบอะไรไม่รู้นะฮะถ้าใครไม่ผ่านก็สู้ๆก็แล้วกันนะฮะผมรู้สึกว่าคุยมันยากพอตัวเลยนะ พี่มันต่อยได้อย่างเดียวนี่พี่ไม่มีท่าอื่นเลย ก็คงต้องรออัปเดตเข้ามานะฮะก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะภารกิจนี่อะไรก็ปัจจุบันก็น่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับตัวที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะก็คือไอ้สองตัวนี้ใช่ไหมเออมันยังไม่มานะครับท่านผู้ชมในอัปเดตนี้ยังไม่มานะครับแล้วก็ Toilet เราเล่นได้แค่ตัวเดียวนะตัวอื่นเรายังเล่นไม่ได้นะครับนะบ๊ายบายจ้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ